สวัสดีค่ะ นี่คือมาริฟ้านะคะ ดูด้วยนะคะดูรูปทรงนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกโอเคค่ะ แล้วก็ทำท่าด้วยนะคะผมมือบ๊ายบายค่ะ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวต่อไปเราไปดู
ค่ะถ้าพูดกันเลยนะคะ
ครับผมลูกคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาออกกำลังกายพร้อมกันค่ะยามค่ำคืนตอนเที่ยงคืนค่ะ
แล้วนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรอะครับ คุณลูกคุณ
ค่ะ
แต่คุณลูกคุณทำไม่ดีหนึ่ง โอเค ช่วยช่วยส่งต่อไปหาอีกคนนึงเลยค่ะ
ค่ะเออค่ะ
องเออนะครับ นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เป็นช่วงที่แบบว่าที่มากเลยอะค่ะเที่มากเลย สามารถลดแบบว่าได้วันละสิบกิโลต่อหนึ่งวันนะคะ
เออช่วยทำแบบเอาหน้าจริงจังอะฮะ โหยเชี่ยกระโปรงที่จะคุมอยู่แล้ว ช่วยช่วยส่งต่อด้วยค่ะช่วยส่งต่อ
ค่ะ ทำเกมมานะคะ
ตามเกม
ตามเลยค่ะ
ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
ตามเลยค่ะ
ไป ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเกมครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับการออกกำลังกายในวันนี้
มันมันเลิศมาก
ใครใครก็ได้กดเบอร์เก้าให้เกมดิ หน้าคุณหามากเลยครับ โอ้โห โอ้โห ดูมีสปิริตแรงกล้าที่สุดแล้วครับ เออ เราอยากเห็นน้องน้องน้องเตยวิ่งบ้างอะครับ ได้ไหมคุณเกม
ไปมาแล้ว
ตอนนี้เรามาดูที่ลูกน้องใบเตยนะครับ
ค่ะจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีของเล่นใหม่นะคะ
ดัมเบล ดัมเบล
เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ยกขึ้นไปนะคะ
แล้วหัวอะไรตูดอะ
โอ้ย อยากตั้งเลยนะคะ
ตามมาที่องค์เอิญนะเรามาที่องค์เอิญ อันนี้เป็นเครื่องบริหารกล้ามเนื้อไหล่หลังนะฮะ แล้วก็ขา ขอขอแบบโอซาร่าสิ จะร้องอย่างนี้นะ คุณลูกพุนได้เปลี่ยนเครื่องเล่นแล้วนะคะคุณลูกพุน อันนี้ช่วยเหมือนการเดินของคนของผู้ใหญ่มันจะแบบไม่ให้ข้อเท้าสึกหรออ่ะ จริงๆแล้วเขายืนเอาก็ดีกว่านะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูลูกพี่เตยแท็กซี่นิดนึงอ่ะ
ไม่เลยค่ะค่ะเลยไหม แล้วหุ่นจะเกี่ยว
เกมแย่แล้วอ่ะ เกมไม่ไหวแล้ว เหี้ย
วันนี้มันเอาไว้เพื่อ
อันไหนครับอันไหน เฮ้ยอันนั้นเราใช้ไม่เป็นต้องถามพ่ออ้าวเพลงเพลิงมึงดับหมดเลย
ไม่กูกูเล่นนี้ไม่ได้จริงเหรอ
เดี๋ยวต่อไปนะฮะเรามาชมลูกพี่เตย sit up sit up sit up
ไม่มันมันไม่ได้จริงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้ดูเตยมาเป็นคนถ่ายทำเร็ว เดี๋ยวพิธีกรเตยนะ
ค่ะเดี๋ยว อูอูเขาจะทำให้ดูนะคะ
เดี๋ยว
ว่าการซิทอัพที่ถูกต้องมันเป็นยังไงคะ
หนึ่งแล้วว่า
เรียนรอดอเรียนรอดอมาโดยใช้ความคิดนิดนึงนะคะอ่ะเริ่มเลยค่ะ
ขาแล้ว
ค่ะ
เดินเบาๆ แล้วมือมาจับมาแล้วก็ขึ้นมาช้าๆ
โอ้โห
นับหนึ่งค่ะ ขึ้นหาแล้วก็ลงนะคะ นับสอง
สังเกตพุงเขานะคะเดี๋ยวพุงเขาจะยุบลงไปนะคะ
คือเสื้อมันจะปีกนิดนึงอะ
โอ้ย สังเกตหน้าเขานะคะ
ไอ้ทิ้งให้ค่ะ
เออ
โอ้เครื่องนี้ไว้ทำอะไรอ่ะโอ้ โอ้เครื่องนี้ไว้ทำอะไรอ่ะโอ้
อันนี้เหมือนกับไว้ยืดของคนแก่
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นเนี่ยก็เหนียว
นี่ฟิตเนสหรือว่าอะไร
ขึ้นเลยค่ะ
ไม่ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
สำหรับผู้ใหญ่แบบนี้ ว่ามันจะได้ตรงนี้ ตรงนั้นไม่อยากจะตรงนี้ มันจะตรงนั้น เดี๋ยวแค่
โอ้ไม่น่าทำไมเขาต้องวิ่งเหรออย่างนี้
โอ้มันหายแล้วค่ะ
เออเด็กไปที่บ้านอะไรเครื่องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะมาทำเครื่องต่อไป ตามมา เครื่องนี้เป็นเครื่องตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะเหมือนการเดินนะ คือแบบมันจะช่วยลดแรงกระแทกของข้อขา แล้วมึงถ่ายอย่างนี้เดี๋ยวลงเฟซบุ๊กก็ต้องเตรียมความบอก
หมุนเลยค่ะ
พร้อมอ่ะพร้อม เขาพี่อะไรนะอองฟอง เออต่อต่อต่อให้ตามคุณเกมกับคุณพุทธไง เขากำลัง
เกมหันมาค่ะ เข้าไปในกล้องเลยค่ะสองสามคน
ยกพร้อมกัน
เฮ้ยแกคุณทำกันมาแล้ว โอ้โหถึงมือข้ามเลยนะ
หันหน้าไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ก่อน
สังเกตขาลูกนะคะ สับแหลกค่ะสับแหลก ผมมาถือบ้างนี้จะไปเล่นแล้ว
ไม่ต้องหลัง
อ่ะ เพลงมึงดับเหรอ
เปล่ามีคนโทรมา
ผู้ชายโทรมานะครับ
ป้า ฮัลโหล แกล้งเหรอ
อย่านะแกล้งกูอย่างนั้น
ขออีกทีได้ไหมครับลูกพี่
มันลุกไม่ค่อยมันเหนื่อยมาก
ลูกพี่ลูกพี่หนึ่งสองครับอ่ะ
เร็ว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 ขึ้นแล้ว ขึ้นขึ้น
มันสังเกตตรงนี้สิเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะโอ้โห
โอ้ยฉันจะเป็นลม
เกมได้หน่อย
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันขึ้นยากมากเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ
นี่เป็นเวลาจะสี่ทุ่มแล้วนะคะเอ้ย จะห้าทุ่มแล้วค่ะ
คือดึกมากแล้ว
คือจะกลับบ้านแล้วนะคะ
จะตาย
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยอ่ะตอนมาเลยเป็นทำเพลงว่ะ
ไปดูตูดไอ้มูนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เต้นเต้นทำเพลงดิ
ลองด้วยเร็ว
ตามเพลงตามเพลงตามเพลง มันยากมากเลยว่าจะ
บริษัทนะคะบริษัทที่เราอยู่นะคะ
ได้แบบนั้น
ตีตัวตั้งก่อน
เซ็กซี่อ่ะ อะไรจ๊ะ
ขายของนะ
ลูกอันนี้เหรอ ก็วิ่งไงเหมือนกับได้วิ่งก็วิ่งสนาม สมมติบ้านมีพื้นที่ต้อง เกมจะเต้นขนาดนี้ ขอซูมที่หน้าลูกคุณนิดนึงนะ โอ้โห โอ้โหเห็นหมดเลยเนี่ยนะ อียงเอิญไม่ค่อยเห็นเออเห็นแล้วเห็นแล้ว หน้ามาเต็มมากเลย มึงเดี๋ยวพวกมึงร้อนกันเปล่าวะกูเหงื่อท่วมแล้วเนี่ย เก่งมือไอ้ฟาดวะ เกมเหงื่อท่วมเลยกินดูดิ คือคนยังเซ็กซี่อยู่โอ้โหเอาอีกทีดิแกโอ้โห พี่เตยเหนื่อยแล้วอ่ะ ขอทุกคนมาลุมเตยหน่อยได้ไหมอ่ะ ลุมเตยลุมเตยโอ้โหตามมาลุมเตย เป็นเครื่องได้ไหมเป็นเครื่อง ไอเตยวิ่งไอเตยวิ่ง เตยมาวิ่งเตย ประกบไอเตยกันใหญ่เลย
เฮ้ยเพิ่งเอามันไปให้ก่อนมันเริ่มไม่ได้เหนื่อย
เตย
วิ่งกันสุดอ่ะ
มึงต้องไปเล่นลูกออกเครื่องออกกำลังกายเลย เฮ้ยยงเอิญซิกอัพยังหวะ ไปลองเลยเตยยังขึ้นเลย เตยมึงวิ่งไปจากกางเกงเลย คือผม เดี๋ยวเราจะตามไปที่องเอิญซิกอัพแป๊บหนึ่งนะครับ มึงสิโอ้โหมันมีฝุ่นเยอะตรงนั้นอ่ะ
โอ้ไม่ขึ้นค่ะ
ดูเกมดิ เดี๋ยวกูขอดูอีของมันก่อน มึงเอาให้ขึ้นดิ ไป กลับกันเถอะ บายบายกล้องหน่อย
มาทำลงตัวนะลงตัว
เต็มตัว เฮ้ยถ่ายให้กูหน่อย มาตรงแสงมาตรงแสง เอาสวยๆเอาสวยๆ
ค่ะรายการ กูเทล รายการกูเทลทำให้คุณดูสวย ดูดี ดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอจบการเสนอไว้เท่านี้ค่ะบ๊ายบาย